สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและรวยมาก ผู้เก่าผู้เดิมเนาะค่ะเนาะผู้เกิดมามีกรรมตัวดำแต่สวยนี่แหละค่ะ <laughs> เป็นจังไหนกันแน่มื้อนี้เจอกันทักทายกันกับ วัน วันหยังล่ะวันเสาร์ติเออวันเสาร์เดี๋ยวเบิ่งสูตรก่อนเออวันเสาร์สีม่วงแม่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็มาในชุดสีม่วงเนาะค่ะเนาะวันเสาร์สีม่วง พู้นแหล้วพี่น้อง เนาะค่ะเนาะเป็นจั่งใดกันแน่หลังจากที่ สองสาม มื้อที่ผ่านมาสาวผู้ดีเทื่อได้อัพคลิปอันเว้าพื้นผัวนั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็เว้าซ้ำมาแล้วแปะแปดไปทั่วทีปทั่วแดนยี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบสองนาทีขอบคุณสำหรับผู้คนที่มาปูสาดอันเบิ่งสาวผู้ดีเถื่อนอันเบิ่งปากแปะๆคิ้วอั่น คิ้วบ่เกิงนะคะเด้อ คิ้วน้อยคิ้วใหญ่คิ้วบ่เกิงก็ซ้ำสันเถอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าพิมพ์นาคำไฮ พิมพ์นาคำไหคือไอดอลในการเขียนคิ้วของสาวผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะนี่ก็สิบล็อกเบ้าตาเป็นสีดำๆบ่สิว่าอั่นมื้อนี้ขุมตาคือเป็นสีดำๆแหล่ๆบ่แม่นผัวตีตาบ่แม่นสามีตีขุมตาเด้ค่ะพี่น้องบ่แม่นสามีตีตาข่อยเด้อข่อยบล็อกเบ้าตาสีนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยอั่นบล็อกอันบล็อกเบ้าตาให้เข้ากับชุดค่ะพี่น้อง ปานดาราใหญ่เด้ล่ะพี่น้อง ปานเน็ตไอดอลพู้นเด้ สิว่าป๊าดมื้อนี้ขุมตาเจ้าคือเป็นแหล่ๆบ่แม่นผัวมันตีตามันติสิว่าสามีตีตาบ่แม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยบล็อกเบ้าตาสีนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหาแต่แนวเว้าไปล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณ ตอนนี้ ตอนที่สาวผู้ดีเชิญนั่งเว้าแวบๆอยู่นี่ห้าโมงครึ่งค่ะ ห้าโมงครึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสี่องศาค่ะพี่น้องนี่ขนาดบ่ทันได้เที่ยงเด้อนี่ ร้อนพี่น้องร้อนปานว่าอั่นบ่เคยอั่นหนาวแหม ร้อนคักร้อนแน่ร้อนปานบ่เคยมีหิมะตกสาวผู้ดีเขียนก็งึดอยู่ดอกพี่น้องอัศจรรย์ใจคืองึดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ เห็นอากาศดีๆจั่งซี้ที่แรกว่าสิพาอั่นพี่น้องป้องปายไปหาย่างเลาะเบิ่งบักไล้บักองุ่นไปหาปูสาดนั่งเว้ากันใส่หมวกใบใหญ่ๆนั่งปูสาดเคี้ยวหมากกัน เว้ากันพูดกันอยู่พู้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพระเอกเลาบอกว่าอั่น อั่นให้สิพาไปซื้อของวันเสาร์นี้เพราะว่ามื้ออื่นนักฟุตบอลเพิ่นสิมาแข่งเนาะค่ะ ก็สิ้นสุดการต้อนรับอั่นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากฝรั่งเศสแล้วเนาะค่ะเนาะถ้ารอเบิ่ง อาทิตย์หน้าว่าสิมีออเดอร์เข้ามาบ่ หรือจั่งใดเนาะค่ะแต่ว่า เบิดจากอั่นนักเรียนแลกเปลี่ยนแล้วก็สิได้ต้อนรับนักฟุตบอลคือเก่าหั้นล่ะพี่น้องสาวผู้ดีเทื่อนั้นเว้าให้ฟังตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าอั่นอาทิตย์นี้โอ้คลิปนี้สิมาเว้าพื้นผัวต่อ อี พี ที่สองคือสิบ่เว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ซะก่อน เว้าพื้นอันทิ้งอันทิ้งช่วงระยะการเว้าพื้นผัวเนาะค่ะเนาะเว้าพื้นนำๆหลายเขามาเห็นเขาสิบักกอกใส่หน้าผากสาวผู้ดีเถื่อนอีกล่ะสิมาหยุมผมหน้าผากสาวผู้ดีเถื่อนบักกอกใส่หัวสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะถามว่าเว้าพื้นผัวด่าผัวจั่งซั้นเป็นจั่งใดก็อยู่นำกันได้เด้พี่น้อง คือเฮาเคลียร์กันได้เฮาเว้ากันได้เนาะค่ะเนาะมันมันชินแล้วแหมพี่น้อง เฮาเกิดจาก จั่งใดล่ะเออเนาะหลายคนหลายคู่เพิ่นก็อาจสิรู้นั่นล่ะ เว้าลงโซเชียลหลายฮักลูกฮักผัวหลายซังลูกซังผัวหลายมันก็สิยากปัญหามาอีกแหละเนาะพี่น้องเนาะ หลังคาบ้านเฮารั่ว บ่มีไผรู้ตัวเฮาดีเท่าตัวเฮาเองดอกบ่มีไผมารู้นำเฮาดอกคันเฮาบ่ปากบ่เว้า ไฟนอก อย่านำเข้าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้าคือความเพิ่นว่านั่นล่ะแต่สำหรับกรณีคู่ของสาวผู้ดีเถื่อนก็คือมันเฮาสิผิดสิพานกันปานใด ก็บ่ได้คิดว่าสิปล่อยมือกันน่ะพี่น้องก็แค่ผิดกันบ่เข้าใจกันแค่นั้นถามว่าผิดกันรุนแรงก็มีสองเที่ยเที่ยที่สองนี่ถึงขั้นขึ้นศาลนี่เด้อพี่น้องเออได้ขึ้นศาลพู้นนะคะผิดกันกับผัวเที่ยเที่ยที่สองนี่เบ้ยคักได้อีเสียเที่ยนั่นผู้ดีเถื่อนผู้นี้มาอยู่ประเทศเขาบ่ทันได้พอ สามสี่ เดือนค่ะไปขึ้นศาลค่ะพี่น้อง อันภาษาก็บ่ได้เพิ่นน่ะเก่งคักบ่เจ้าว่าน่ะเอาเนาะ <laughs> ถ้ามีเวลาสิเว้าให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็มาทักทายเว้าแวะๆซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยเหงา อันยามข่อยเว้าจั่งซี้ยามข่อยไปเปิดคลิปจั่งซี้อั่น ยามข่อยไปเปิดคลิปข่อยจั่งซี้ลูกข่อยก็เต้นตึกๆตึกๆเด้อพี่น้องมันมักแม่มันเว้าคือแม่มันคือแม่มันอยากไล่แม่มันเว้าก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะนั่งดีๆก่อนอื้อก่อขาขึ้นมาก่อน ขาก็บวมเด้ค่ะพี่น้องอาทิตย์นี้ก็ ลูกน้องอีกสองคนเพิ่นก็ไปอั่นวัวเหลาเพิ่นไปพักร้อนลูกน้องคนนั้นที่ไปพักก่อนเพิ่นก็กลับมาแล้วนะคะเนาะแล้วก็ รู้สึกว่าสองอาทิตย์นี้สาวผู้ดีเถื่อนก็คือสิได้สำบายหลั่นล้าปาจิงโกะอยู่ดอกเพราะว่าลูกชายหล้าพระเอก เพิ่นมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพิ่นพักร้อนสองอาทิตย์เพิ่นบ่มีบ่อนไปเพิ่นก็เลยมาหาพ่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เว้าอั่นให้ฟังว่าอั่น เพิ่นก็เว้ากันกับพ่อเพิ่นมื้อเช้านี้ว่าอั่น เดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดงาน อั่นถ้าพ่อบ่ปิดร้านก็ให้ลูกน้องมาเฝ้าให้สิพาพ่อไปเที่ยวว่าซั้นว่าสิพาพ่อกับฟราวไปเที่ยวว่าซั้นกับอั่น อั่นสาวผู้ดีเถื่อนไปเที่ยวจักสองอาทิตย์ว่าซั้นจักอย่างขี้หลายเพิ่นอย่างขี้ร้ายเพิ่นว่าเพิ่นมาพักร้อนสองอาทิตย์จั่งซี้ก็อยากพาพ่อพาสาวผู้ดีเถื่อนไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตามีแต่งานกับงานหลายว่าซั้นว่าซามมีโอกาสจักหน่อยก็หน้าหนาวแล้วเดี๋ยวมันสิบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยว แต่ว่าก็รอเบิ่งพ่อเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะถ้าพ่อเพิ่นบ่ไปก็สิแม่นสาวผู้ดีเถื่อนกับลูกชายหล้าเพิ่นนั่นล่ะค่ะลูกชายหล้าเพิ่นก็ประมาณ สามสิบปีปีนี้ล่ะค่ะ อายุสามสิบปี เป็นผู้บ่าวโสดพี่น้องเอ้ยเงาะก็อื้อยืออะยะเงาะเป็นผู้ผู้ชายหล่อเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นหั้งบ่บ่สมหวังในความรักจักเที่ยฮักไผจั่งซี้ก็มีแต่เขาถิ้มเพิ่น เพิ่นก็ว่าอั่นอยากได้อั่นแม่หญิงไทยอยู่ว่าซั้นว่าอั่นฟ้าวติดต่อให้อั่นแหน่ว่าซั้นว่าสาวผู้ดีเถื่อนก็จักสิติดต่อไผแหมพี่น้องแนวพี่น้องป้องปายสาวผู้ดีเถื่อนจั่งซี้หาให้เขาก็บ่เอาเด้พี่น้อง อั่นสาวผู้ดีเถื่อนก็คิดซังอั่นพี่น้องป้องปายอั่นอยู่ทางบ้านสาวผู้ดีเถื่อนอยู่เดะหาให้จั่งซี้บ่เอาเออมันอยากขายตำบักหุ่งอยากเป็นลูกจ้างรับจ้างรับบายเขาต่อไปก็ให้เขาเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่บังคับเขา แต่สิให้สาวผู้ดีเถื่อนไปการันตีแม่หญิงอื่นที่สาวผู้ดีเถื่อนบ่รู้จักสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่กล้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะแนวจั่งซี้ก็ย้านติดต่อไปให้แล้วแล้วปัญหามันหลายคือจั่งว่าล่ะพี่น้องแนวแต่เกิดเราบ่รู้จักเขาดีจั่งว่านั่นล่ะเนาะแต่รู้จักกันกันดีปานนั้นก็ยังอั่นใจคนยากแท้ยังถึงอยู่พี่น้องแล้วแต่โชควาสนาก็แล้วแต่บุญผลาห่านเพื่อนลูกชายหล้าของพระเอกสาวผู้ดีเถื่อนสิได้เมียคนไทยก็สิบินมาคือนกเจ้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันมื้อนี้ก็อั่นพุ่นน่ะซื้อขี้มูกพุ่นเด้บ่ธรรมดาคนสวยขี้มูกเกตเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะเว้าจั่งซี้ก็น้องเนลินก็ดิ้นดึกดักดึกดักอยู่โอ๊ยเนาะดิ้นดีดีเด้พี่น้องมาที่นี่ <coughs> สาวผู้ดีเถื่อนว่าสิเว้าอิหยังก่อนล่ะเออ อันพอจะท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเถื่อนก็สิมีบรรยากาศรวบรวมบรรยากาศเก็บบรรยากาศงานเล็กๆน้อยๆให้อย่าฟ้าวเบื่อสาวผู้ดีเถื่อนนะคะเด้อสำหรับทีมงานหอบสาดใหม่สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปเช็คหลังบ้านหลังบ้าน YouTube ของสาวผู้ดีเถื่อนแล้วสาวผู้ดีเถื่อนอันเว้าตรงนี้เลยนะค่ะเด้อสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้สิคาดหวังอีหยังกับ YouTube ว่าสิได้รายดอกรายได้บ่สาวผู้ดีเถื่อนก็ไปเรื่อยๆล่ะค่ะเฮ็ดเอาม่วนพอได้ปูสาดนั่งเว้ากับพี่น้องปองปายทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนเอื้อยไผเอื้อยหน่อยคุณป้าคุณลุงทางเมืองไทยคุณยายทางปากเซเนาะค่ะเนาะสาวลาวบ่าวสระบุรีน้องบีนาไปจั่งซี้หลายๆผู้หลายๆคนล่ะค่ะน้องฟ้าพิมพ์หลายๆคนล่ะค่ะที่มาเคยได้เว้าได้จากันตั้งแต่มาแรกๆสาวผู้ดีเถื่อนก็พอได้เว้ากับเพิ่นม่วนซื่อๆพอผู้ที่สาวผู้ดีเถื่อนบ่เหงาบ่หยังเนาะค่ะเนาะพอได้อ่านคอมคอมเมนต์พอได้มานั่งเว้ากันสำหรับผู้เพิ่นที่มากดติดตามให้ใหม่ที่เพิ่นบอกว่ามาให้กำลังใจแล้วก็บวกหนึ่งกดติดตามให้แล้วตอนนี้พี่ยู <laughs> สาวผู้ดีเถื่อนไปเช็คหลังบ้านให้เด้อค่ะเด้อตอนนี้พี่ยูได้ดึงเงินบ้านของท่านกลับคืนไปเบิดแล้วนะคะเนาะแม้กระทั่งคอมเมนต์อันพี่ยูก็ดึงกลับคืนแล้วสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ทันได้ไปหาอั่นคน อันก็บ่ค่อยได้ไปหาอั่นคนที่ว่ามากดติดตามให้สาวผู้ดีเถื่อนใหม่เพราะว่าสาวผู้ดีเถื่อนนี่รักษาสิทธิ์และก็ผลประโยชน์ให้กับคนที่สิเฮ็ด YouTube จริงๆจังๆเด้ค่ะ จั่งสาวผู้ดีเถื่อนนี่พี่ยูดึงออกไปดีดออกไปสาวผู้ดีเถื่อนก็บ่ได้อิหยังเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ซีเรียสก็บ่ได้เสียใจก็บ่ได้อิหยังแฮ่งแต่อั่นคิดยากเด้พี่น้องเพิ่นมาติดตามตั้งว่าแปดร้อยกว่าคนจั่งซี้สาวผู้ดีเถื่อนก็คิดยากไหมค่ะทั้งคิดยากทั้งดีใจเด้ <laughs> คิดยากหยังว่าติคิดยากว่าเจ้าของบ่มีเวลาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นจั่งซี้ย้านเพิ่นแนมทางย้านเพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะ สาวผู้ดีเถื่อนก็ยามมีเวลาจั่งซี้ก็ไปย้อนเบิ่งคลิปให้อั่น ทีมงานหอบสาดเฮาจั่งซี้ก็บางคนเพิ่นลงคลิปไว้สี่ห้าคลิปสาวผู้ดีเถื่อนก็ไปเบิ่งให้รวดเดียวเด้อค่ะเด้อบางคนมีโฆษณาโฆษณาเข้าแล้วสาวผู้ดีเถื่อนก็ไปเปิดให้ล่ะค่ะแม่นว่าเอาเครื่องนี้เปิดก็เอาอีกเมลหนึ่งไปสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและรวยมากนั่นล่ะค่ะนั่นก็อีกเมลหนึ่งเนาะค่ะเนาะบางมื้อก็เอาโทรศัพท์ของพระเอกไปเบิ่งให้ ไปรันให้แต่ก็บ่ได้ไปบอกไปหยัง ผู้เพิ่นอันนี้ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปเด้อค่ะเด้อกด YouTube มันยากหลายยากคักอีหลีค่ะพี่น้อง สู้ๆกันต่อไป บางคนเพิ่นอาจสิได้รายได้แล้วก็พอได้จุนเจือครอบครัวมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับพี่น้องทางไทยก็ขอให้สู้ๆกับโควิดเด้อค่ะเด้อเห็นหลายๆบ้านหลายๆช่องแล้วเพิ่นก็ทางไทยสิเพิ่นก็ได้เริ่มทยอยฉีดวัคซีนฉีดหยังแล้วขอให้ หายเป็นปกติเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็สู้ๆกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เว้าแงบแงบๆอยู่พี่น้อง เมื่อยเพิ่นนะว่าว่าค่อยก็ว่าสิมาจักสองนาทีสามนาทีไปจั่งซี้นะพี่น้องแล้วก็อีกห้าหกนาทีหลังค่อยก็ว่าสิสิเฮ็ดอันอิหยังก่อนล่ะสิเอาภาพบรรยากาศการทำงานมาให้เบิ่งจั่งซี้แหม ค่อยก็เว้าไปเว้ามาค่อยพุ่นน่ะซัดไปสิบนาทีครึ่งแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มานั่งปูสาดเว้าดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนะคะเด้อ อี พี หน้าคลิปหน้า ถ้าบ่ได้ไปเที่ยวง่ายเดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิมานั่งเว้าเรื่องร้อนให้ฟังค่ะพี่น้องเรื่องเว้าพื้นผัวน่ะเอาไว้ซะก่อนเราต้องเว้นระยะการนินทาผัวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอั่นถ้ามีโอกาสสาวผู้ดีเถื่อนจะไปถ่ายอัปเดตห้องน้ำห้องเก็บตัวนักนักกีฬาห้องชั้นใต้ดินให้เบิ่งแล้วก็สาวผู้ดีเจอเรื่องร้อนเด้อค่ะเรื่องร้อนนี่เจอแบบ เจอจังๆเลยล่ะค่ะสองเที่ยที่เจอแบบ เที่ยแรกนี่เห็นเป็นจะๆเลยค่ะเห็นเป็นเป็นโตเป็นตนเป็นรูปร่างมาเลยล่ะค่ะ เที่ยแล้วก็เที่ยที่สองนี่ก็เห็นได้ยินแต่เสียงค่ะสองสาม สามครั้งที่ได้ยินแต่เสียงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็อยากไปเที่ยวสุสานอยากให้พี่น้องได้เห็นอยู่เด้อค่ะเพราะว่าดอกไม้อยู่สุสานก็เริ่มหลายแล้วแต่ว่า พระเอกเพิ่นบอกว่าสิพาไปซื้อของก็เลยเอาไว้ส่ำก่อนถ้าเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆบรรยากาศการเฮ็ดงานให้เบิ่งจั่งใดก็ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ